รถพี่ชายผมติดคณาครับพี่น้องไปดูกันนะครับ นี่ครับ พระเอก36เรากำลังมาช่วยครับ ปั่นหน้าปังครับพี่น้อง โอ้หามมาเลยมาติดนี่
ตายตอนจบ
<laughs> เอาไป <laughs> ปากกระโปงปากกระโปง ปั่นหน้าปังครับพี่น้อง <coughs> นะครับ อันนี้ก็รถพี่อบนะครับ คือว่าผม ข้าวผมมันแตกรากยาวแล้วครับพี่น้องคือปั่นคนเดียวไม่ทันครับแล้วทีนี้แช่ข้าวหมดแล้วครับพี่น้อง นะครับก็เลยเรียกทีมงานมาช่วยครับ เดี๋ยวเหลือพวกนี้เหลือเล็กเหลือน้อยผมก็เก็บงานเอาครับพี่น้องนะครับ ก็วันนี้ก็ให้ทีมงานมาช่วยครับเพราะว่ามันปั่นไม่ทันครับพี่น้องเพราะว่าข้าวมัน รากมันยาวแล้วครับ ถ้าวันพรุ่งนี้ก็รากน่าจะฟันกันครับพี่น้องคือจะพันกันเลยนะครับ ตอนนี้พ่อผมก็กำลัง พ่นข้าวอยู่ครับนู่นตรงนู้นครับ พ่นตอนกลางคืนครับ นะครับ นี่ครับพี่น้อง ไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้ดูครับพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเจ้า L50 นะครับติดคนาเมื่อกี้นี้ เจ้า L36 มาช่วยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผมก็ไม่มีเวลาถ่าย <laughs> เอฟอะไรอีกแล้วอะไรนะ <laughs> พี่อบของเราฝากกระโปรง36 SP ของเรานะครับ ค่ายกี่นี่ เย็บเอ้ยเย็บแป๊บ <laughs> เย็บแป๊บวะ ไปดูใกล้ๆครับพี่น้อง ปากกระโปรง ปากกระโปรงปากกระโปรง โอ้ ว่ากันเดี๋ยวเย็บแป๊บสิเนาะ แป๊บซื้อมาใหม่ได้นะ เอาใหม่แก้ตัวครับแก้ตัว ดอกยาหลังมันเหมือนกันเลยฟรี โอเคครับผ่านสลุยนะครับพี่น้อง พี่ชายผมก็ตีรอบแรกนะครับก็เก็บงานไปบ้างครับผมก็ปั่นรอบแรกให้พี่ชายนะครับ เป็นนาของตัวเองนะครับ ก็ทำไม่ทันครับพี่น้องข้าวแตกรากแล้วก็ แช่ข้าวหมดนะครับ คือว่าปั่นไม่ทันครับคนเดียวก็เลยเรียกทีมงานมาช่วยกันนะครับจะได้เสร็จเร็วๆถ้าเหลือพวกนี้เหลือเล็กเหลือน้อยเท่าไหร่ผมค่อยเก็บงานเอาครับพี่น้องก็ขอบคุณทีมงานมากนะครับที่มาช่วยกันวันนี้นะครับ พอดีทีมงานว่างพอดีครับ มาจาก งานอื่นก็เลยว่างก็เลยผมก็โทรหานะครับ ก็เลยให้มาช่วยกันนะครับ จะได้เสร็จเร็วๆ โอเคครับพี่น้อง ผมลุยงานต่อไปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่เสร็จครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ